ครับ สีน้ำตาลเนาะ ไม่ใช่โกลนะครับ เป็นบาร์เซโลนา เมสซี่อีกแล้วครับ โอ้โห ช่องผม ดวงดีกับเมสซี่อะไรขนาดนั้น เมสซี่ออกบ่อยมาก ออกครบแล้วนะครับ ทั้ง บรอนซ์ทั้ง silver เมื่อกี้ แล้วก็ โกก็เคยได้ไปแล้วนะครับ อ่ะโอเค สวัสดีครับอ่ะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับการเปิดการ์ดนักฟุตบอลนะ เป็นการ์ด Match Attax เช่นเดิมนะครับ เป็นกล่อง Mini Tin นะครับ เป็นซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะ เป็น อ่าเปิดกล่อง Mini Tin หนึ่งกล่องนะครับ แต่คราวนี้เรามาสองกล่องเลยนะครับ อ่ะมาดูกันว่า เราจะได้ นักเตะคนไหนบ้างนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดเหมือนเดิมครับ ในหนึ่งกล่องจะมี การ์ดฟอยล์หกใบ แล้วก็มีการ์ด limited จะเป็นสุ่มนะครับหนึ่งใบว่าเราจะได้สีทอง สีเงิน หรือว่าสีทองแดงนะครับ แล้วก็ base card รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเป็น สี่สิบห้า ใบนะครับในหนึ่งกล่องนะแต่เรามี สองกล่องก็จะเป็น เก้าสิบ ใบ นะครับอ่ะ สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ การ์ด Match Attax แบบนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง เว็บไซต์เนาะคิดแอนขายนะครับ Shopee Lazada ก็มีนะครับของคิดแอนขายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ที่ช่อง ด้านล่างคลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ อ่ะเรามาดู กล่องแรกครับ เอากล่องไหนก่อนดี กล่อง นี้ก่อนแล้วกันครับ เป็นฮาลันกับเอ็มบัปเป้เนาะ การ์ดใบแรกจะเป็นการ์ด limited เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคว่ำเนาะ คว่ำแล้วก็เปิด เราจะไม่ได้เห็น การ์ด limited นะครับ อ่ะเราจะเห็นข้างหลังก่อน แบบนี้นะครับ เราจะการ์ด limited ไว้ลุ้นสุดท้ายนะ นี่นะครับการ์ด limited อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะคว่ำขึ้นมา อ่ะ นะครับ ใบแรก ใบแรกครับเป็น ลูก้า เอนองเดสครับ ของ บาเยิร์นมิวนิก กิมองลองเล่ครับ บาร์เซโลนา ซาวิกครับ แอตเลติโกมาดริด อ่ะเป็นลูก้าโยวิชครับ ของเรอัลมาดริดนะครับ แซจนาบี้ครับ ของบาเยิร์นมิวนิก อ่ะเป็นเดมบาบาครับ คิสเซนบูบาซักเซเฮีย อ่า เป็นโลโก้ครับ โลโก้เบนฟิก้า เป็นขับโลโก้เนาะอ่ะเป็นดอร์ทมุนด์ครับ อเล็กวิเซล ปารีสครับ เป็น มาโรอิคาดี้ครับ มาโรอิคาดี้ ต่อไปเป็น อ่าอาดัมอ่า เป็น เป็นลุกแมนครับ อเดโมล่าลุกแมน ของอาเบไลซิกนะครับ ต่อไปเป็นชักตาโดเนตครับ สเตฟานเพเนโกครับ ชักตาโดเนตอีกใบครับ เป็น โซโลมอนครับ มาโนโซโลมอน อ่า เป็น เป็นโลโก้นะครับ เป็นคลับโลโก้เซนิต เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับ อ่ะ เป็น แจ็คครับแวนแจ็คของ กาสโกเรนเจอร์นะครับ เอาเลยครับ เป็น อ่ะ เป็น โลโก้นะครับ เป็นคลับโลโก้ โลโก้ของมูริเชนกัตบักนะครับ ลิเวอร์พูลครับ โจเอล มาติป กองหลังลิเวอร์พูลนะครับ ต่อไปเป็นเชลซี เป็น บิลลี่กิลมอร์ครับ ดาวรุ่งเชลซีเนาะตัวนี้ อ่า ดาวรุ่งนะครับ ต่อครับ เลสเตอร์ เป็น คริสเตียนฟุกครับ อ่า ฟูลแบ็กของเลสเตอร์ ต่อครับ แมนยู แมนยูนะครับ แมนยู เป็นพอลป็อกบาครับ เป็นพอลป็อกบาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ส่วนใบต่อไปเป็นลิเวอร์พูลครับ ออลราวเดอร์ เป็น อ่า กัปตันครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันทีมลิเวอร์พูลเนาะ อ่า เดี๋ยวผมขอเอาใบสุดท้ายออกนะครับ ใบสุดท้ายที่ติดมาด้วย เป็นการ์ดแอปพลิเคชันนะครับ อ่ะ ต่อเลยครับ กับหัว อ่า เห็นแล้วนะครับ น่าจะเป็นคุกตัวหรือเปล่า เรอัลมาดริด ใช่ครับ goalkeeper ทีโบคุกตัว โอเคครับ ต่อครับ บาเยิร์นมิวนิก เป็น ดาวิดอาราบาครับ ดาวิดอาราบา บาร์เซโลนา เป็น เซอร์จิโรเบโตครับ อ่า ตัวสารพัดประโยชน์นะของบาร์เซโลนา ครับ เป็นโลโก้ครับ แอตเลติโกมาดริด เป็น club logo นะครับ นะสีส้มน่าจะเป็นชักตาโดเนตหรือเปล่า อ๋อเป็นอิสตันบูลครับ อิสตันบูลเป็น เป็นโทเพาครับ โทเพาของ อิสตันบูล ต่อไปเป็นปารีสครับกองหลัง เป็น อ่า เบอร์เน็ตครับควรเบอร์เน็ต ควรเบอร์นาร์ดอ่ะโอเคครับ อาเบไลซิกครับเป็น มาเชลซาบิเซอร์ครับ มาเชลซาบิเซอร์ ต่อไปเป็นเบนฟิก้าครับเป็น อ่าเป็นฟอเรติโนครับฟอเรติโนเป็นกองกลางของเบนฟิก้านะ อ่ะมาแล้วครับชักตาโดเนตเป็น อ่า เป็นโคโนเปรียนกาครับ โคโนเปรียนกาอันนี้ก็เป็นกองกลางเหมือนกันนะครับของ ชักตาโดเนตอ่ะมาร์คเชยครับกองหน้า อ่า เบนเรตโต้ครับ ของมาร์คเซย โอเคครับต่อไปเป็นคลับบูธ คลับบูธเป็นอ่ะ เป็นอ่า เคลนิกเป็นเคลนิกหรือเปล่าครับคนนี้ชื่อเคลนิกไหมถ้ามีใครรู้รบกวนช่วยคอมเมนต์ ใต้คลิปด้วยนะครับ กองหน้าของคลับบูธเนาะ ต่อไปครับชักตาโดเนตอีกใบ อ่า เป็นอิสไมลี่ครับอิสไมลี่ เป็นกองหลังเนาะของ ชักตาโดเนต ต่อไปครับบูธครับ อ่า โบนันเวนตูเร่ โบนันเวนตูเร่ โลโก้ครับเชลซีโอ้สวยงามครับ เป็นโลโก้นะครับเชลซี ต่อเลยครับเลสเตอร์ เจมี่วาร์ดี้ครับ แมนยูครับแมนยูแมนยูกองกลาง เป็นอ่าดานิเอลเจมครับ ดานิเอลเจม ต่อครับอ่ะเป็น tactic card อันนี้น่าจะเป็น ใบฟอยล์แล้วหรือเปล่าครับ อ่าใช่ครับเป็นใบฟอยล์แล้วนะ เป็นอ่า Rising Star เตเต้ของ ชักตาโดเนตครับโอ้สวยงามครับ ดูความ ประกายของการ์ดนะครับ เป็นการ์ดฟอยล์โอเค ต่อครับปารีสเซงต์แชร์แมง Star Player โอ้เหมือนเนย์มาร์เลย อ่ะเนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ เจ อาร์ เนย์มาร์จูเนียร์นะครับ ต่อเลยครับ เชลซีครับ Rising Star ดาวรุ่งเชลซีใครครับ ลิสเจมหรือเปล่า อ่าใช่ครับลิสเจม อ่าดูความ อ่าดูความเป็นประกายของการ์ดนะครับ แอตเลติโกมาดริดครับ Man of the Match ผู้รักษาประตูหรือเปล่า ยานโอบัก อ่ะใช่ครับ แจนโอบัก ผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนใบต่อไปเป็นกรัดบัก Man of the Match เป็นอ่าเป็นซากาเลียครับ เดนิสซากาเลียของกรัดบักนะครับดูการ์ด Man of the Match ก็สวยนะครับ ต่อครับ แมนยูแล้วครับ แมนยู Man of the Match แฮร์รี่แม็กไกวร์หรือเปล่า อ่ะ ใช่ครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหทำสวยงามเนาะ อ่ะ ต่อครับ เอ้ย ฮันเลตครับ ฮันเลตขับมา ฮันเลตขับมา เป็นบาเยิร์นมิวนิก เมื่อกี้เห็นหัวเหมือนจะเป็นดาวิดอาราบาหรือเปล่า ฮันเลต ขับเป็น อ่า ดาวิดอาราบาครับ ดาวิดอาราบา ฮันเลตครับนะครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามครับใบนี้ เป็นฮันเลตครับนะครับ ดาวิดอาราบา โอ้โห การฮันเลตครับนี่ก็ออกยากเหมือนกันนะครับ แต่เราได้ในกล่องนี้เนาะ โอเคครับ อ่ะ มาดูการ์ด limited ใบสุดท้ายของเรา limited ขอเป็นโกได้ไหม โก limited โอ้ น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าโกน่าจะเป็นสีทองเนาะ โก limited บาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนาจะเป็น โอ้โห เห็นชื่อตรงนี้รู้เลยครับว่าใคร เป็นลิโอเนลเมสซี่ครับ เป็น silver ครับ Silver Limited Edition ลิโอเนลเมสซี่ครับ อ่า โอเคครับ ถือว่าสวยงามเนาะ ผมเคยได้ อ่า Gold Limited ของเมสซี่สองใบแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เห็นก็ เลื่อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ อ่ะ มาเป็น Silver อ่ะ ดูอีกกล่องครับ ดูอีกกล่อง เราเพิ่งผ่านไปแค่กล่องเดียวเองเนาะ อ่ะ ดูกล่องต่อไป เหมือนเดิมครับ การ์ด Limited มันจะอยู่ด้านบนสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะ คว่ำ คว่ำหน้ามันลงนะครับ มันก็จะเปิดจากด้านหลัง เราจะลุ้นการ์ด Gold Limited กล่องนี้จะได้ Gold Limited ไหม จะอยู่ใบแรกนะครับ การ์ด limited เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาออกมาแบบนี้ ความ อ่ะ โอเคครับ ใบแรกเป็น Isco อันนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นการ์ดแอปพลิเคชันนะครับสำหรับสแกนเนาะ สำหรับใครที่เล่นในแอปในโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่ะ อ่ะ อิสโก้ครับ เจอโรมโบเต็งครับ อ่า แฟรงกี้เดยองครับ บาร์เซโลนา คีรันทิปเปีย แอตเลติโกมาดริด กาเซมิโร่ ของ เรอัลมาดริดครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเป็น คลียัน เอ็มปาเป้ครับ เป็น คลียัน เอ็มปาเป้นะครับ อ่า ได้ตัวดีเลยนะครับเนี่ย ต่อไปเป็น อาร์ บี ไลซิก อ่า เป็น กองกลางของไลซิกนะครับ ต่อไปเป็นเบนฟิก้าครับ กราเบียลครับ กราเบียล กองกลางของเบนฟิก้า ไปต่อไปเป็นอิสตันบูลครับ เป็นแกลกีชี่ครับ แกลกีชี่ ส่วนใบต่อไปเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ เนย์มาร์จูเนียร์ครับ เนย์มาร์จูเนียร์ กราดบัก กราดบักเป็น เอวาดี้ครับ เอวาดี้ ของกราดบักเป็นนิโคเอวาดี้กองหลังเนาะ ต่อไปเป็น เซลติกครับ อือหือ เป็นจูเลียนครับ เป็นกองหลังของเซลติกนะครับ จูเลียน ส่วนใบต่อไปเป็นเซนิตครับ อ่ะ ซันโตสครับ ดักลาส ซันโตส กองหลังของเซนิเซนนะครับ ต่อไปเป็น เรนเจอร์ครับ อ่ะ กองหน้าเรนเจอร์นะครับ ไรอันเคส กรัดบักครับ เป็น อ่า เฮลล่าครับ ของกองหน้าของกรัดบัก แมนยูครับ อืม เป็นเบรนดอนวิลเลียม ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แบรนดอนวิลเลียม อ่ะ ต่อครับ ลิเวอร์พูล ซาดิโอมาเน่ ซาดิโอมาเน่ กองหน้าลิเวอร์พูลนะครับ เชลซีครับ ออลเราเดอร์ เป็น มาเตโอโควาซิชครับ มาเตโอโควาซิชเนาะ อ่ะ โอเคครับ ต่อไปเป็นโลโก้คลับครับ เลสเตอร์ซิตี้ ต่อเลยครับลิเวอร์พูล อ่าบังโมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ กองหน้าลิเวอร์พูลเนาะ ต่อครับ บาเยิร์น ดาวิดอาราบาครับ ดาวิดอาราบา โอเคครับต่อไปเป็นบาร์เซโลนา บาร์เซโลนา อ่าเซอร์จิโรเบโตครับ เซอร์จิโรเบโต โอเคครับมา ต่อครับต่อเป็นโลโก้คลับครับ แอตเลติโกมาดริด แอตเลติโกเดมาดริด ต่อครับเรอัลมาดริดเป็น เอเดเมริเตาครับ เมริเตากองหลังของเรอัลมาดริดเนาะ ต่อไปเป็นปารีสครับ อืมเบอร์นาร์ดครับกวนเบอร์นาร์ด อ่ะ อาเบไลซิกครับ มาเชลซาบิเซอร์ ไปต่อไปเป็นเบนฟิก้าแล้วครับ อืมฟอริเตโน่ครับ กองกลางของเบนฟิก้าดอร์ทมุนด์ครับดอร์ทมุนด์ดาวรุ่งเยอะเนาะ เป็นโอ้โหจูเลียนแบรนด์ครับ จูเลียนแบรนด์ อ่ะต่อครับคลับบูธเป็น อ่าเป็นคลัมเน็กหรือเปล่าครับคลัมเน็ต อ่ะ โอเคครับ ชักตาโดเนตเป็น อ่าอิสมาลีครับอิสมาลี กองหลังของ ชักตาเนาะ คลับบูธเป็น อ่ะโบนันเวนตูเร่ กองหน้า คลับบูธ ต่อเลยครับเรนเจอร์ เป็น อ่าเป็น อัลฟิสนะครับมาโรส โมโรส อัมฟิส โมริโรส ต่อไปชักตาโดเนตเป็นไทสันครับ กองกลางของ ชักตา อ่ะต่อไปเป็น เหมือนจะเป็นทีมเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ครับ เป็น เจมี่วาร์ดี้ เจมี่วาร์ดี้ครับ ต่อไปเป็นแมนยูครับแมนยูเป็นดานิเอลเจมส์ครับ ดานิเอลเจมส์ ส่วนใบต่อไปเป็น อ่ะเป็น tactic card ครับ tactic card เชลซีครับ อันโตนิโอรูดิเกอร์ครับ อันโตนิโอรูดิเกอร์ เลสเตอร์ครับ เลสเตอร์เป็น ริคาโดเปเรล่าครับ ฟูลแบ็กของเลสเตอร์เนาะริคาโดเปเรล่า อ่ะอ่ะโอเคต่อไปเป็น เป็นการ์ดที่เป็นใบฟลอยแล้วนะครับจะกลับหัวเนาะ จะทำการปิดแบบนี้ก่อน แล้วก็ปุ๊บ อ่า มาลุ้น โกเก้ครับ ใบแรกเป็นโกเก้ แอตเลติโกมาดริด Star Player ต่อมาเป็นคลับบรูซครับ Rising Star อ่า เป็น Rising Star ดาวรุ่งของคลับบรูซนะครับ ในตำแหน่ง กองกลางเนาะตัวนี้ ต่อไปเป็นกราดบักครับ Star Player ของกราดบักเป็น ยันซอมเมอร์ครับ โอ้ ตัวนี้ฟอร์มดีมากเลยในยูโรนะครับ ยันซอมเมอร์ เซฟกระจุยนะครับ เซฟกระจุยกระจายเลยเนาะ ยันซอมเมอร์ Star Player ของกราดบัก อ่ะ ต่อไปจะเป็น การ์ด Man of the Match แล้วครับบูส อ่ะ วอลเมอร์ ตรงกลางของคลับบูส มักซีครับ Man of the Match เป็นอ่ะสตีฟแมนดันดา ผู้รักษาประตูของมาร์เซย์นะครับ สตีฟแมนดันดา อ่ะ ต่อเลยครับ เรอัลมาดริดครับ hat-trick hero ของเรอัลมาดริด อ่ะ ลองเดาดูสิครับว่าใคร อ่า ลองเดาดูครับ เป็น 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 โรดิโกครับ เป็นโรดิโก โรดิโกของเรอัลมาดริดนะครับ เป็นดาวรุ่งของเรอัลมาดริดเนาะ โรดิโก ส่วนใบสุดท้ายของเราจะเป็น limited นะครับ เป็นการ์ด limited เนาะ เอามาดูกันว่าจะได้ใคร สำหรับการ์ด limited อืม เหมือนจะเป็นบรอนซ์หรือเปล่าครับ สีน้ำตาลเนาะ ไม่ใช่โกลนะครับ เป็นบาร์เซโลนา เมสซี่อีกแล้วครับ โอ้โห ช่องผม ดวงดีกับเมสซี่อะไรขนาดนั้น เมสซี่ออกบ่อยมาก ออกครบแล้วนะครับ ทั้ง บรอนซ์ทั้ง silver เมื่อกี้ แล้วก็ โกก็เคยได้ไปแล้วนะครับ ริโอเนลเมสซี่ครับ เป็น bronze limited edition ครับ เป็น bronze limited edition เนาะ ริโอเนลเมสซี่นะครับ อ่า สวยงามเนาะ อ่า เมื่อกี้เราได้เป็นนี่ ครับ อ่ะ ไหน นี่ นี่เป็น silver นะครับ นี่เป็นบรอนซ์ ส่วนโกผมเคยได้แล้วนะ อ่ะ การ์ด ดูการ์ดฟลอยครับ การ์ดฟลอยที่เราได้ การ์ดเยอะมากนะครับ สองกล่องเนาะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ได้การ์ดเยอะมากเลยเนาะ ได้แถมได้การ์ด limited อีกด้วย ได้ลุ้นการ์ด limited อีกด้วย เป็น Hat-trick Hero ครับ โรดิโก สตีฟแมนดันดา มีวอร์เมอร์ ยานซอมเมอร์ มี Rising Star ของ คลับบูส มี Star Player เป็นโกเก้ นี่มี Hundred Club ด้วยนะครับ ดาวิดอาราบา แฮร์รี่แม็กไกวร์ Man of the Match ซากาเรีย Man of the Match โอบลัก Man of the Match Rising Star ริสเจม Star Player เนมา แล้วก็เตเต้เป็น Rising Star นะครับ ส่วน base card เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ ผมให้ดูแค่นี้แล้วกัน base card เราเยอะมาก อ่ะ โอเคครับ หมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้เนาะอ่ะสำหรับใคร ที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ Match Attax เหมือนที่ผมเปิดอย่างนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์คิดแอนขายนะครับ ทั้งมีทั้งใน Shopee ก็มีนะครับ ใน Lazada ก็มีเนาะอ่ะลิงก์อยู่ที่ ใต้คลิปผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ